สวัสดีครับนะครับ ก็นะครับผมเจอเจอกันนะครับ กับพี่น้องนะครับสมาชิกนะครับชาวเครื่องเสียง นะครับพี่น้องสมาชิก ที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับลูกอีสาน นะครับพันข้าวเหนียวนะครับแล้วก็เพจคมซาว บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับทุกทุกท่านเด้อนะครับ วันนี้ก็เจอกันนะครับผมค่ำอีกเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ นะครับก็เจอกันนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดเนาะใช่ไหมใช่ไหมลูก <laughs> นะครับยี่สิบแปดนะครับเมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ วันนี้นะครับมีสินค้านะครับเข้ามาสามตัวด้วยกัน นะครับเพื่อถูกตากรรมการ นะครับถูกอกถูกใจ นะครับสั่งซื้อสั่งจองกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนรับชมคลิปทุกครั้งนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากพี่น้อง นะครับช่วยส่งกำลังใจผุนเด้ปั่นหมอลำ <laughs> นะครับฝากพี่น้องนะครับกดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับส่วนช่องทางเพจนะครับบางที นะครับข้อความไอ เอส เอ็ม เอส ข้อความนะครับ Messenger ผู้เหลียวโอ้จักอีหยังเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้อ่านนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้าที่ผมอัปเดตลงทางช่องทางเพจ นะครับก็ นะครับ แนะนำให้นะครับโทรสายตรงเลยนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับเพราะว่า แต่ละตัวที่ผมได้ อัปเดตลงไปนะครับผมจะแปะเบอร์โทรไว้นะครับทุกๆตัวเลยนะครับมาเริ่มจากนะครับสินค้านะครับชิ้นที่หนึ่งกันเลยนะครับเป็น Power Amp Switching จากค่าย เอส เอ อี นะครับอ่ะนะครับอาจจะมืดๆหน่อยด้วยพี่น้องเด้อนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับ เอส เอ อี รุ่นนี้เป็นรุ่น พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ เอ็กซ์ นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่ ของตระกูล เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ นะครับตัวนี้เป็น สิบ เอ็กซ์ นะครับซึ่งตัวนี้ก็ นะครับสามารถขับสิบแปดนิ้วนะครับได้ channel ละ สองดอกนะครับเป็น Power Amp Class D นะครับน้ำหนักเบาพี่น้องครับเจ็ดโลแปดกิโลนะครับ เจ็ดถึงแปด กิโลประมาณนี้ นะครับหลายท่านก็คงจะ รู้ถึงประสิทธิภาพกันดีนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแอม ยอดนิยมในกลุ่มของคนเล่นเครื่องเสียง นะครับ เล่นสดเล่นอะไรนี่นะครับโอ้ใช้กันเยอะพี่น้องนะครับขับกลางแหลมก็ดีนะครับขับเบสก็ได้นะครับสภาพประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับใช้งานปกติไม่มีจี้ไม่มีฮัม นะครับวันนี้เราอาจจะไม่ได้ทดสอบเสียงนะครับให้กับพี่น้องสมาชิกได้ รับชมกันนะครับแต่ถ้าใครที่สนใจนะครับ add ไลน์มานะครับเบอร์โทรก็เบอร์ที่ ผมจะขึ้นให้บนหน้าปกของ YouTube เลยนะครับทุกๆอันเลยเนาะนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคานะครับวันนี้พิเศษเลยนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับปกติราคานี้จะเป็นรุ่นสิบธรรมดานะครับแต่วันนี้นะครับเรามาให้พี่น้องเราได้นำไปใช้งานกันแบบราคาที่สามารถ เอื้อมถึงได้นะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับ รวมจัดส่งให้เลยนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาถูกมาก นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยเด้อนะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกนะครับสิบสองนิ้วข้างละสองถึงสามดอกเล่นได้สบายๆนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาถึงนะครับตัวที่สองนะครับไอตัวนี้ไม่ขายไอตัวนี้ดื้อ <laughs> นะครับตัวนี้นะครับเป็น power amp จากค่าย Microtech นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมเหมือนกัน นะครับตัวนี้เป็นรุ่น ใหญ่นะครับเป็นรุ่นใหญ่ของ รุ่นตระกูล เอ็ม ที นะครับเป็น เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถนะครับนำไปจัดชุดเครื่องเสียงเล็กๆนะครับหรือว่าชุดเครื่องเสียง อ, ออกงาน นะครับเป็นสิบแปดนิ้วนะครับ channel ละสองดอกนะครับที่เป็นวัตต์ดอกลำโพงไม่ไม่เยอะมาก นะครับประมาณหกร้อยถึง หนึ่งพัน วัตต์นะครับนี่นะครับช่องละสองดอกนะครับ เล่นได้ นะครับหลายร้านใหญ่ๆนะครับนำไปจัดชุดกันนะครับเป็นเซตสี่คูณสี่ นะครับได้เลยนะครับแต่ก็เราไม่ต้องตั้ง ความหวังไว้ว่ามันจะอิ่มแล้วก็แน่นอะไรมากมายนะครับแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับสำหรับน้ำเสียงนะครับก็แรงเลยแหละครับตัวนี้นะครับพูดถึงนะครับก็แรงเลยนะครับเซตเล็กๆนะครับรับงานคาราโอเกะอิเล็กโทนนะครับเบสอ่าสี่กลางสี่ นะครับอ่าได้เลยนะครับสำหรับ เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ Microtech สภาพสวยนะครับตัวนี้นะครับใช้งานปกติ นะครับไม่จี้ไม่หำนะครับทั้งสี่ทั้งทั้งสี่ช่องนะครับแท่นนี้นะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับรวมจัดส่งให้เลย นะครับแท่นนี้ก็นานๆมาทีพี่น้องนะครับอ่ะนานๆจะได้ของสวยๆแบบนี้มานะครับใครที่สนใจก็นะครับปักหมุดไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีมาอีกแท่นหนึ่งนะครับก็ราคาเดียวกันเลย นะครับเป็นรุ่นเดียวกันด้วยนะครับ อ่ะนะครับแล้วก็นะครับถัดมานะครับถัดมาจะเป็น power amp ประกอบนะครับสายประกอบไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้สภาพเนียบเลยนะครับทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ ตัวนี้เป็นแอมป์รุ่น หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับนี่ครับหม้อแปลงนะครับก็ใหญ่พอสมควรนะครับคาปาสี่ลูกนะครับ ที อาร์ นะครับทั้งหมดฝั่งละแปดคู่นะครับมีบอร์ด balance อะไรให้ด้วยนะครับ สวยมากครับผมงานนะครับงานดีมาก นะครับตัวนี้สามารถขับ สิบแปดนิ้วได้นะครับข้างละหนึ่งดอกนะครับสิบห้านิ้วข้างละสองดอกนี่เล่นได้สบายๆ นะครับตัวนี้ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพี่น้องโอ้นะครับถูกมาก นะครับนี่ประกอบใหม่นี่หมดเกือบหมื่นแน่นอนนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้นะครับอ่าสงวนสิทธิ์ท่านที่สะดวกมารับเองเด้อนะครับเพราะว่ามันก็หนักพอสมควรตัวนี้นะครับ ห้าพันเก้าร้อย รับเองนะครับส่งบวกนะครับสองร้อยห้าสิบ บาททั่วไทย นะครับส่งบวกสองร้อยห้าสิบ บาททั่วไทยนะครับเป็น power amp ประกอบนะครับ อ่าสวยๆเลยพี่น้องครับงานดีงานฝีมือมากนะครับเนียบๆนะครับอ่ะนะครับผมท่านใดที่สนใจท่านไหนเด้อ นะครับ สนใจท่านไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สาม นะครับศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับอ่า นี่เลย นะครับส่วนใครที่ยังไม่มั่นใจก็สามารถเช็คเครดิตนะครับในกลุ่มซื้อขายเครื่องเสียงได้นะครับชื่อเฟซก็ตามนี้เลยนะครับอ่ะนะครับทวนกันหน่อยนิดนึงนะครับผม เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ เอ็กซ์ นะครับแท่นนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งทั่วไทย นะครับส่วนแท่นนี้นะครับ Microtech เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับสภาพสวยใช้งานปกตินะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับรวมจัดส่งให้ทั่วไทยเหมือนกันนะครับส่วนตัวนี้นะครับ Power Amp ประกอบนะครับรุ่น หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับสิบห้า นิ้วข้างละ สองถึงสาม ดอก สิบแปด นิ้วข้างละหนึ่งดอกนะครับแท่นนี้ ห้าพันเก้าร้อย รับเอง นะครับจัดส่งบวกสองร้อยห้าสิบ บาททั่วไทย นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมคลิปหน้านะครับจะเป็นสินค้าตัวไหนนั้นนะครับฝากพี่น้องสมาชิกกดติดตามไว้หน่อยเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับทุกๆท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็อุดหนุนกันด้วยดีเสมอมานะครับใครสนใจท่านไหนก็นะครับโทรสายตรงได้เลยศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับแอดไลน์ก็เหมือนกันนะพี่น้องเด้อนะครับนี่ครับไลน์ก็ตามนี้เลย นะครับ อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้านะครับจะเจอกันใหม่ครับผมครับสวัสดีครับ